สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน Finish House นะคะ จะพาทุกท่านนะคะมาตรวจบ้านด้วยกันค่ะ กับโครงการบ้านดีวิวสวยหนองไผ่อุบลราชธานีนะคะ ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ ของโครงการ วันนี้โครงการก็เตรียมระบบน้ำระบบไฟไว้ให้กับทีมงานนะคะ
แม่นเห็นครับเห็นว่าอยู่พุ่น
ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะทำให้ง่ายต่อการตรวจนะคะ โครงการก็จะมี defect เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นงานกระเบื้อง มีกระเบื้องร่อนนะคะ แล้วก็มีเก็บความเรียบร้อยงานสีต่างๆนะคะ โครงการก็ค่อนข้างน่าอยู่มากๆเลยค่ะ ห้องกว้างขวางดีนะคะ ทางทีมงานเราก็ตรวจบริเวณตัวบ้านนะคะ แล้วก็รอบๆให้กับลูกค้า และเราจะตรวจให้ครอบคลุมทั้ง สี่ หมวดหลัก ทั้งงานโครงสร้างสถาปัตย์ระบบน้ำระบบไฟ แล้วก็จะจัดทำรายงานส่งให้กับทางโครงการและก็ลูกค้า หลังจากทางโครงการแก้ไขแล้วเสร็จ ทางทีมงานของเราจะเข้ามาตรวจรอบที่สองนะคะ ก็ฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะคะว่า อี พี สอง ทางโครงการจะแก้ไขรายการได้แล้วเสร็จครบทุกรายการหรือเปล่า ยังไงต้องฝากทุกคนนะคะ ติดตามเพจ Finish House ของเราไว้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย